ช่อง 3 มียิ้มเรตติ้งคุณพี่เจ้าขามาแบบปังๆ episode ล่าสุดฟาดไปที่ เรียกว่าตีหัว คนดูเข้าบ้านได้เต็มๆสำหรับละครพีเรียดทะลุมิติขายขำสายฮาคุณพี่เจ้าขาดิฉัน เป็นห่านไม่ใช่หงส์ของช่อง 3 เห็นได้จากความปังทั้งกระแสและเรตติ้งที่แรงมาตั้งแต่ตอนแรก ซึ่งเมื่อคืนวันที่ 29 มกราคม 68 ก็ออกอากาศมาเป็น episode 3 แล้ว บอกเลยว่าน่าสนใจมาก เพราะว่ามีการตายของนางคณิกาจนนางเอก และพระเอกต้องเริ่มสืบสวนว่า เป็นฝีมือใคร ซึ่งเรตติ้ง episode 3 ก็ทำเอาช่อง 3 ยิ้มกันยกช่อง ไปเลยสิครับ เพราะทำได้มากถึง 3.7 ในขณะที่ในกรุงเทพมหานครได้มากถึง 5.8 ยอดคนดูออนไลน์อีกกว่า 300,000 แม้ว่าใน episode 2 ที่ผ่านมาเรตติ้งก็ 3.7 แต่ถ้าหากดูจากจุดทศนิยมแล้ว episode 3 มากกว่านี่จึงถือเป็นการทุบสถิติใหม่เลย เอาเป็นว่าใครอยากติดตามละครคุณพี่เจ้าขาดิฉัน เป็นห่านไม่ใช่หงส์ก็ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus นะครับ